เราอยู่ที่นี่เพื่อคุณ เราคือผู้สร้าง เราเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่ทางกายภาพในมิติที่ สิบสอง และเราพร้อมให้ความช่วยเหลือ เรามาที่นี่เพื่อแจ้งให้คุณทราบเกี่ยวกับเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสี่ และสิ่งที่คุณคาดหวังได้จากพลังสนับสนุน คุณสามารถคาดหวังได้ว่าพลังงานเหล่านี้จะมาจากไม่เพียงแต่จากดวงอาทิตย์ของคุณเท่านั้น แต่ยังรวมถึงโลกของคุณ และจากเพื่อนในจักรวาล กาแล็กซี่ และสมาชิกในครอบครัวของคุณด้วย เราทุกคนรวมตัวกันเพื่อช่วยเหลือ ช่วยเหลือมวลมนุษยชาติ และพลังแห่งเดือนเมษายนจะอยู่ที่นั่นเพื่อสนับสนุนคุณในการเพิ่มแรงสั่นสะเทือน ยกระดับจิตสำนึก และก้าวต่อไปบนบันไดแห่งการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ซึ่งหมายความว่าคุณสามารถเติบโตได้อย่างก้าวกระโดดตลอดเดือนเมษายน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณตระหนักถึงโอกาสที่จะทำเช่นนั้น โอกาสจะปรากฏขึ้นในหลากหลายรูปแบบ และคุณจะได้รับโอกาสมากมายในการก้าวไปสู่ระดับต่อไปของจิตสำนึกของคุณ คุณจะถูกกระตุ้นอย่างต่อเนื่องต่อความคิด คำพูด และพฤติกรรมที่จะทำให้คุณเข้าสู่สภาวะที่มีการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น และอะไรก็ตามที่พาคุณไปในทิศทางตรงกันข้าม จะยื่นออกมาเหมือนนิ้วโป้งที่เจ็บสำหรับคุณ การตื่นตัวและตระหนักรู้อย่างที่เป็นอยู่ จะช่วยให้คุณพลิกกลับแนวโน้มที่คุณต้องเคลื่อนไหวไปในทิศทางที่มีการสั่นสะเทือนต่ำลงได้ คุณมีแนวโน้มที่จะสังเกตเห็นบ่อยขึ้น เมื่อคุณอยู่ในสถานที่ที่มีการสั่นสะเทือนต่ำ เพราะมันทำให้คุณรู้สึกไม่สบาย คุณมีแนวโน้มที่จะตรวจพบความคิดหรือความเชื่อที่ไม่ได้ผล เพราะคุณคุ้นเคยกับการเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องแล้ว คุณตื่นตัวมากและตระหนักรู้มากขึ้นเรื่อยๆว่าเมื่อคุณกำลังเคลื่อนไปสู่แสงสว่าง ไปสู่ตัวตนที่สูงขึ้นในมิติที่ห้าของคุณ ทั้งหมดนี้มีความหมายต่อคุณในชีวิตประจำวันทางกายภาพของคุณก็คือ คุณจะสามารถก้าวไปข้างหน้าในโครงการที่คุณมีเป้าหมายที่คุณตั้งไว้สำหรับตัวคุณเอง ธุรกิจที่คุณต้องการเริ่มต้น หนังสือที่คุณอยากจะเขียน คุณจะได้รับการกระตุ้นเตือนจากไกด์ของคุณ จากอาณาจักรพูด จากตัวตนที่สูงส่งของคุณ จากสถานที่และผู้ช่วยเหลือต่างๆมากมาย คุณจะสังเกตเห็นว่ามีแรงบันดาลใจอยู่รอบๆ และจริงๆแล้วพวกเขาเป็นกลุ่มที่สนุกสนาน ที่ต้องการร่วมสร้างสรรค์กับคุณ ที่ต้องการมอบความคิดที่ได้รับการดลใจ แนวคิดเหล่านั้นที่คุณสามารถและต้องการนำไปปฏิบัติ ดังนั้นเดือนเมษายนจึงเป็นเดือนที่คุณจะได้คาดหวังสิ่งดีๆ คาดหวังสิ่งที่คุณรอคอย และรู้สึกได้ ได้รับการสนับสนุนทุกย่างก้าวที่เราอยากให้คุณรู้สึกตลอดเวลา แต่เนื่องจากคุณรู้เกี่ยวกับองค์ประกอบนี้ของเดือนเมษา และตอนนี้คุณจึงสามารถเปิดใจได้มากขึ้น และมองเห็นตัวเองมากขึ้น เคลื่อนไปในทิศทางที่คุณต้องการอย่างแท้จริง ในช่วงเวลาแห่งการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์นี้มาก เราคือผู้สร้าง และเรารักคุณมาก